และนี่ก็คือข่าวล่าสุดของ Apple iPhone 13 และ iPhone Fold สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเซอร์เซอร์เซอร์นะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Apple นะครับเจ้า Apple iPhone 13 เนี่ยตอนนี้ก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นข่าวดีนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งนะครับคือเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางเว็บไซต์นะครับ Korean ไอ ที News นะครับเขาก็มีการเปิดเผยมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเจ้าตัว iPhone 13 ในรอบนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้จอ บี โอ อี นะครับของทางบริษัททางจีนนะครับจะได้ใช้ จอ LTPO 120Hz refresh rate นะครับของทาง Samsung และ แอล จี อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบจอสีสวยๆแล้วก็จอสีไม่เพี้ยนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่เคยใช้จอ บี โอ อี เนี่ยบางคนนะก็ประสบปัญหากับพวกจอสีเพี้ยนหรือว่าจอติดเขียวนิดหน่อยอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยสำหรับจอ Samsung แล้วก็จอ แอล จี เนี่ยปัญหาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเจ้าตัว บี โอ อี มากๆข่าวนี้เนี่ยก็ได้รับการ confirm แล้วก็ยืนยันจากเว็บไซต์ Pocket Now อีกเสียงหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเจ้าตัว 120Hz refresh rate เนี่ยที่มาอย่างแน่นอนเนี่ยจะไม่ได้มาในตัวของธรรมดานะครับจะอยู่ในเฉพาะตัว iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max นะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าจะอยู่ในแค่ตัว Pro เท่านั้นเองนะครับจะไม่ได้อยู่ในพวก iPhone 13 ปกติซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดว่าค่อนข้างที่จะน่าเสียดายเพราะว่าในปีนี้เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ refresh rate เนี่ยจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติตั้งแต่ในปีที่แล้วแล้วด้วยซ้ำนะครับแล้วเชื่อว่ากว่า iPhone 13 กว่าจะเปิดตัวเนี่ยก็เป็นช่วงของปลายปีปีนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า 120Hz เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นของทุกคนเนี่ยอีกต่อไปนะครับ ส่วนในเรื่องอีกเรื่องนึงเนี่ยสิ่งที่ทุกคนรอคอยเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัว iPhone Fold หรือว่า iPhone พับได้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับทางเว็บไซต์ Economics Daily News นะครับทางนี้เนี่ยสื่อนี้เขาเป็นสื่อจากทางไต้หวันนะครับก็มีการรายงาน ว่าเจ้าตัว iPhone พับได้หรือว่า iPhone โฟลด์ เนี่ยนะครับก็ได้ผ่าน การทดสอบนะครับความแข็งแรงของทาง Foxconn เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมตัวผลิต prototype ออกมาสองแบบด้วยกัน สองแบบด้วยกันนะครับพี่น้องคือแบบแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ Galaxy Fold อะเข้าใจไหมมันเป็นเปิดจากทางข้างๆนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น clamshell นะครับ clamshell เหมือนฝาหอยเนี่ยก็คือคล้ายๆเหมือนเจ้าตัวพวก Z Flip นะครับตรงนี้เนี่ยที่เขาผลิตออกมาด้วยกันเนี่ยสองตัวสองแบบด้วยกันเนี่ยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทาง Apple เองเนี่ยจะเลือก ผู้ชนะจริงๆเนี่ยแค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับ แบบเดียวเท่านั้น เพื่อจะเอามาผลิตเป็นเจ้าตัว iPhone โฟลด์ กำหนดการเปิดตัวเร็วสุดนะครับ จากข่าวตรงนี้เนี่ย จะเปิดตัวในช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าในช่วงของปลายปีหน้า หรือว่าช้าสุดจริงๆเนี่ยก็คือเป็นช่วงของ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ฉะนั้นคือปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วถูกไหม ก็อดทนรอเก็บตรงเก็บตังรอ ซึ่งผมคิดว่าเจ้าตัวเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตนะครับของทุกค่ายทุกแบรนด์เลยนะครับ เราก็เห็นตอนนี้เนี่ยมีบางค่ายที่เขาใช้เจ้าตัว Fold หรือว่าเจ้าตัวมือถือพับได้เนี่ยเป็นเรือธงของเขาเองเรียบร้อยแล้วนะครับ Fold ตัวนี้หรือว่าเจ้าตัว iPhone พับได้เนี่ยนะครับ คือผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณ ในการดูแล้วก็ในการฟังนะครับ เพราะว่าสำหรับ Economic Daily News เนี่ยสำหรับแหล่งข่าวจากทางไต้หวันเองเนี่ยนะครับ คือเขาเป็นแหล่งข่าวที่ เชื่อถือได้แต่ว่าในบางเรื่องเนี่ยเขาก็มีการผิดพลาดบ้างนะครับ ฉะนั้นคือเราเนี่ยจะต้องมารอดูการอัปเดต ในไม่ช้าเนี่ยน่าจะมีข้อมูลข้อมูลใหม่ๆมานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยก็กด subscribe ได้เลยนะครับ หรือว่าจะรอดูตามเว็บไซต์ต่างๆก็ได้นะครับ ก็ทุกคนเนี่ยมีความเห็นกับเจ้าตัว 120Hz ของเจ้าตัว iPhone 13 กันยังไงบ้างนะครับ กับเจ้าตัว iPhone โฟลด์ เนี่ยที่ออกมาเนี่ยว่าเฮ้ยอยากจะได้แบบ flip หรือว่าอยากจะได้แบบ fold มากกว่ากันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็น ข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เซอร์เซอร์เซอร์นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมช่วงนี้ขอร้องใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe